สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณ Kru Jin นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของ การคูณจำนวนนะคะ ที่อยู่ในรูปของ หนึ่งหลักกับจำนวนที่มีสี่หลักนะคะ เป็นอย่างไรนั้นเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ อาจากที่เราเคยเรียนในชั้นป สาม คุณครูก็เคยสอนแล้วเนาะเรื่องของการหาผลคูณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหลักกับหนึ่งหลัก สองหลักกับหนึ่งหลักนะคะ สามหลักกับหนึ่งหลัก นักเรียนวันนี้เรามาดูจำนวนสี่หลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ คูณกันนะ ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบทดสอบให้นักเรียนนำใบนี้ขึ้นมานะคะ เตรียมความพร้อมที่จะได้ทำพร้อมกันนะคะ ใบนี้ขึ้นมา เราจะมาดูที่ข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งโจทย์ของเราคือ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คูณห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไรนะคะ ในที่นี้เราจะแสดงวิธีทำนะคะ อย่างแรกที่นักเรียนจะต้อง ทำความเข้าใจเลยคือตัวตั้งนะคะ คือตัวที่มากนะ คือตัวนี้นะ เรียกว่าตัวตั้ง ส่วนห้าเรียกว่าตัวคูณนะคะ นำตัวตั้ง เขียนเริ่มต้นที่บรรทัดแรกก่อน คูณ ใส่เครื่องหมายคูณนะคะนักเรียน คูณด้วยห้านะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น สองเส้นในคำตอบ เพื่อแสดงความมีวินัยนะคะ เรียบร้อยนะ ห้าศูนย์ เริ่มจากการคูณหลักหน่วยก่อนนะคะ ห้าศูนย์ อะไรคูณกับศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะนักเรียน ต่อไปห้าคูณสี่ ห้าสี่ยี่สิบ เติมให้ตรงนะ ห้าสี่ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สอง ในหลักถัดไปวงกลมไว้กลัวลืมนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ใส่เครื่องหมายจุลภาคให้ตรง จากนั้นนำห้าคูณสามนะคะ ห้าสามสิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่งในหลักถัดไป ห้าหนึ่งห้าบวกตัวทดหนึ่งคือหก เห็นไหมคะ การหาผลคูณเป็นไงคะ เพียงแค่เราตั้งหลักให้ตรง ตั้งหลักให้ห่าง และหลักหน่วยตัวคูณก็ให้ตรงกับ หลัก ตัวคูณคือมีเป็นแค่หลักหน่วยใช่ไหมคะ ก็ตั้งให้ตรงกัน เห็นไหม อ่า แล้วก็คูณทีละหลักเริ่มจากหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่น ปัญหาในที่นี้ของนักเรียน คุณครูเชื่อว่าบางคนท่องสูตรคูณไม่คล่อง จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องกลับไปท่องให้คล่องนะคะ นักเรียน ฝึกฝนนะคะ ตอบ เวลานักเรียนตอบให้ตอบเป็นตัวเลขไทย แค่นี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปเราไปดูที่ข้อที่สองนะคะ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนตัวตั้ง ในลักษณะนี้นะคะ และคูณด้วยสาม ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น จากนั้นท่องสูตรคูณแม่ สาม สาม ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม สอง เป็น หก สาม หนึ่ง เป็น สาม เติมเครื่องหมายจุลภาค สาม แปด เท่าไหร่คะ สาม แปด ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง วงกลมไว้ อ่า สาม สาม เก้า บวก สอง คิดอย่างรวดเร็วได้ สิบเอ็ด ตอบเท่าไหร่คะนักเรียน ตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งอะไร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบนะคะ คือคำตอบ แบบนี้นะคะ ต่อไปดูที่ข้อที่สาม อ่า ข้อที่สาม อ่านโจทย์ โจทย์คือ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คูณ เก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีทำ อ่า ตัวตั้งมาก่อนเลย คูณ เก้า เราจะท่องแม่เก้านะคะ เก้าแปด เท่าไหร่คะนักเรียน เก้าแปด เจ็ดสิบสอง ใส่สองทด เจ็ด ในหลักถัดไป เก้าเจ็ด เท่าไหร่คะนักเรียน เก้าเจ็ด หกสิบสาม ใช่ไหม ใช่ เก้าเจ็ด หกสิบสาม บวก เจ็ด ได้ เจ็ดสิบ ใส่ศูนย์ทด เจ็ด ในหลักถัดไป เก้าสี่ สามสิบหก บวก เจ็ด สามหก บวก เจ็ด ได้ สี่สิบสาม ใส่ สาม ทด สี่ ในหลักถัดไป อย่าลืมเติมเครื่องหมายจุลภาค เก้าหนึ่งเก้า บวก สี่ ได้ สิบสาม ใส่ สาม ทด หนึ่ง ในหลักถัดไป เก้าสอง สิบแปด บวก หนึ่ง สิบเก้า สังเกตนะคะ นักเรียนคุณครูเติมหลัก ให้ตรงกับตัวที่เราคูณอยู่นะคะ กับตัวตั้งที่เราคูณอยู่นะ ตั้งให้ตรง ถ้ามีตัวทด ให้นักเรียนทดในหลักถัดไป นะคะ แล้วนำมาบวกกันนะ หนึ่งแสน เก้าหมื่น สามพันสามร้อย สอง ไหมคะ การคูณ ลำดับถัดไปข้อที่สี่นะคะ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คูณหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนเขียนตัวตั้งลงไป สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คูณหก อ่าท่องแม่หกนะคะนักเรียน ตัวคูณคือแม่หก คือหก หกศูนย์ได้ศูนย์ หกเจ็ดสี่สิบสอง ใส่สองทดสี่ในหลักถัดไป อย่าลืมวงกลม หกสี่ยี่สิบสี่บวกสี่เท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด ใส่แปดทดสองในหลักถัดไป หกหกสามสิบหกบวกสองสามสิบแปด ใส่แปดทดสามในหลักถัดไป หกสองสิบสองบวกสามคือสิบห้า คุณครูอาจจะไปเร็วหน่อย เพราะ เพราะอะไรรู้ไหมคะนักเรียน เพราะท่องสูตรคูณคล่อง ก็จะทำให้เราเวลาเราเจอการคูณเราก็ง่ายเลยค่ะ กล้วยเลยค่ะ อ่า ง่ายไปเลย เหมือนปอกกล้วยเลยค่ะ ง่ายมากนะคะ ถ้า ถ้าเราท่องสูตรคูณแม่นนะคะนักเรียน ต่อไปเสร็จสิ้นแล้วข้อที่สี่ ต่อไปในข้อที่ห้า นักเรียนให้นักเรียนลองไปทำเองสิคะ ให้นักเรียนตั้งโจทย์ให้ตรงแบบคุณครู แล้วหาผลคูณโดยใช้แม่ที่สี่แม่สี่นะคะ หาคำตอบออกมาแล้วตอบเป็นตัวเลขไทยนะ ส่วนวันนี้มีการบ้านนะคะนักเรียน การบ้านเรา ข้อที่ นี่ข้ออะไรคะ นี่ห้า การบ้านก็ได้แก่ข้อ ข้อหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ อ่า ไปทำลองดูนะคะ เป็นการคูณจำนวนแบบที่สอนไปเมื่อกี้ ส่วนใน อ่า ด้านล่างนะคะ เป็นการโยง โยงเส้นหาคำตอบหาผลคูณนะคะ นักเรียน อันนี้ก็ทำด้วยนะคะ เป็นการบ้านนะคะ เสร็จแล้วทำส่งในอัลบั้มให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้การคูณเรื่องของจำนวนสี่หลักกับจำนวนหนึ่งหลักมีไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ